ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้ามี AI ที่สามารถเรียนรู้การใช้โปรแกรมยากๆได้ ไม่ใช่จากการเขียนโค้ดนะครับ แต่แค่จากการดูเราทำงานเฉยๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้ละครับ เป็น AI ตัวใหม่ล่าสุดจาก MIT ที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการออกแบบ 3D ไปเลยก็ได้
คำถามตั้งต้นของเรื่องทั้งหมดมันก็คือ เฮ้ย มันเป็นไปได้จริงหรอที่ AI จะเก่งขึ้นมาได้ แค่จากการนั่งดูคนอื่นทำงานเนี่ยนะ นี่แหละครับคือแก่นของนวัตกรรมที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ โอเคครับ ก่อนจะไปดูว่า AI มันทำได้ยังไง เรามาทำความเข้าใจปัญหากันก่อนดีกว่า ว่าทำไมการออกแบบ 3 มิติ ไอ้การเปลี่ยนไอเดียในหัว ให้ออกมาเป็นของจริง ๆ เนี่ย มันถึงได้ยากขนาดนั้น
คือหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ โปรแกรมที่เรียกว่า CAD หรือ Computer Aided Design น่ะ มันก็เหมือนเป็นเครื่องมือวิเศษเลยครับ ที่เปลี่ยนจินตนาการของเราให้กลายเป็นของจริงได้ แต่ปัญหาก็คือไอ้เจ้าเครื่องมือเนี้ยมันขึ้นชื่อลือชาเลยครับว่าใช้งานยากแล้วก็เรียนรู้ยากมากๆ
ถ้าใครเป็นดีไซเนอร์จะรู้ดีเลยครับ ว่าชีวิตจริงมันคือการต้องมานั่งสู้กับโปรแกรมที่เรียนรู้ก็ยาก เจองานเดิมๆ ซ้ำๆ ที่ต้องทำมือตลอด แล้วก็เสียเวลาไปเยอะมาก แต่สิ่งที่ทุกคนอยากได้จริง ๆ คืออะไร ก็คืออยากให้มันใช้ง่ายๆ ลื่นๆ มีตัวช่วยทำอะไรอัตโนมัติบ้าง เพื่อให้งานมันเร็วขึ้นเยอะๆ ใช่ไหมครับ
แล้วนี่แหละครับคือจุดที่ MIT เขาเข้ามาแก้เกมด้วยแนวทางใหม่ของเขาเลย นั่นก็คือการสร้าง AI ที่เรียนรู้จากการเฝ้าดู เพื่อมาแก้ปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดนี่แหละครับ
ภาพที่เขาอยากให้เราเห็นก็คือ เหมือนเรามีเด็กฝึกงานที่เป็น AI คอยแอบดูเราทำงานอยู่ข้างๆอะครับ แล้วพอเราต้องการความช่วยเหลือ มันก็พร้อมจะเข้ามาเป็น co-pilot หรือผู้ช่วยนักบินให้เราทันที คือแนวคิดมันไม่ใช่แค่เครื่องมือแล้ว แต่มันคือเพื่อนร่วมทีมเลย
หลักการทำงานของมันจริง ๆ แล้วง่ายมากเลยนะ แต่มันเวิร์กสุด ๆ ไปเลย คือ AI ตัวนี้เนี่ย มันเรียนรู้วิธีใช้โปรแกรม CAD แบบเดียวกับที่คนเราเรียนรู้เลยครับ ก็คือแค่ดูเฉยๆ
เอะแล้วคำถามคือ มันเรียนรู้ได้ยังไง จากแค่ภาพสเก็ต 2 มิติธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันกลายเป็นโมเดล 3D ที่สมบูรณ์ได้ยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ขั้นตอนของมันมีอยู่ 4 สเต็ปง่าย ๆ เลยครับ 1. คือมันรับภาพสเก็ต 2D เข้ามา 2. คือมันไปนั่งดูวิดีโอที่คนจริง ๆ ออกแบบงานไว้เป็นหมื่น ๆ คลิปเลยนะ เพื่อวิเคราะห์ว่าเขาทำกันยังไง 3. พอมันเรียนรู้แล้ว มันก็เริ่มลงมือทำตามเลยครับ เลียนแบบทุกอย่าง ทั้งการคลิก การลากเมาส์ การใช้คำสั่งต่างๆ และสุดท้าย 4. มันก็สร้างโมเดล 3D ที่สมบูรณ์ออกมาได้เองเลย
แล้วเพื่อให้เห็นภาพว่ามันเรียนรู้หนักขนาดไหนนะ AI ตัวนี้เนี่ยมันถูกเทรนด้วยข้อมูลที่ชื่อว่า VideoCAD ซึ่งมีวิดีโอตัวอย่างให้มันดูมากกว่า 41,000 คลิป คิดดูสิครับว่ามันได้เห็นตัวอย่างเยอะขนาดไหน มันก็เลยเรียนรู้ได้ลึกมาก ๆ แต่เดี๋ยวก่อน ความเจ๋งจริง ๆ ของมันเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ที่ว่า มันสร้างโมเดล 3D ได้นะครับ แต่ความพีคมันอยู่ที่ชนิดของโมเดลที่มันสร้างขึ้นมาต่างหาก คืออย่างนี้ครับ AI ทั่ว ๆ ไปเวลาสร้างโมเดล 3D ออกมา มันจะเหมือนเราได้รูปปั้นมาอันหนึ่ง คือหน้าตามันใช่เลยนะ แต่พอจะแก้ โอ้โห แก้แทบไม่ได้เลย แต่เจ้า AI ของ MIT เนี่ย มันสร้างของที่เหมือนกับพิมพ์เขียวอัจฉริยะขึ้นมาครับ คือทุกชิ้นส่วนทุกองค์ประกอบเนี่ย เรากลับไปแก้ไขทีหลังได้หมดเลย
ในทางเทคนิคเนี่ยเขาเรียกของแบบนี้ว่า parametric CAD model ครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือมันเป็นโมเดล 3D ที่ทุกชิ้นส่วนมันผูกกันอยู่อย่างฉลาด นึกภาพตามนะ สมมติเราแก้ขนาดของชิ้นส่วน A ปุ๊บ ชิ้นส่วน B C D ที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ มันจะปรับขนาดตามให้อัตโนมัติเลย ซึ่งฟีเจอร์แบบนี้แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมของวงการออกแบบเลย
ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พอมีเจ้าผู้ช่วยนักบินคนนี้แล้วเนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของดีไซเนอร์ไปได้ยังไงบ้าง โอ้โห เรื่องประสิทธิภาพนี่เห็นผลชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือถ้าเป็นมือใหม่นะ กำแพงการเรียนรู้มันจะต่ำลงเยอะเลย ส่วนคนที่เป็นมือโปรอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมาช่วยทำงานน่าเบื่อๆ ซ้ำๆ ให้เป็นอัตโนมัติ ผลที่ได้ก็คืออะไร คือดีไซเนอร์ก็จะมีเวลาไปคิดงานสร้างสรรค์ได้เต็มที่ สุดท้ายแล้วงานก็จะเสร็จเร็วขึ้น แล้วก็ดีขึ้นด้วย
และถ้าถามว่าใครได้ประโยชน์ที่สุด คำตอบคือ ได้กันทั่วหน้าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่อยากให้โปรแกรมมันง่ายขึ้น หรือเป็นมือโปรที่อยากทำงานให้เร็วขึ้น คือเทคโนโลยีนี้มันตอบโจทย์หมดเลย
เอาล่ะครับ ในช่วงสุดท้ายนี้ เราจะลองมองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีก ก้าวข้ามแค่โปรแกรมตัวนี้ ไปดูอนาคตของการสร้างสรรค์ในภาพรวมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นี้ มันไม่ใช่แค่โปรแกรมออกแบบตัวใหม่นะครับ แต่มันคือการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เฮ้ย เราสามารถสอน AI ให้ใช้โปรแกรมยากๆ ที่เราใช้กันทุกวันนี้ได้จริง ๆ แค่ให้มันดูเราทำ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ค่ะว่า นอกจากโปรแกรมออกแบบแล้ว คิดว่าจะมีทักษะยากๆ อะไรอีกบ้าง ที่ในอนาคต AI จะเรียนรู้ได้แค่จากการนั่งดูเฉยๆ